สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้พามาดู ต้นทุเรียนในสวนของเรานะครับ นี่นะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับสวยมาก กำลังแตกยอดแตกใบเลยนะครับ ตอนแรก คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ ครับตอนแรกเขาจะ เหมือนจะตายนะครับ นี่ รอยตรงนี้นะครับนี่ ยอดเขา แห้งแล้วก็เหี่ยวตาย ครับเลยจับ ตัดออกนะครับเขาก็ แตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้สวยสวยมากๆครับ ใบกำลังแทงติดตั้งระบบน้ำให้ก็ มีน้ำลด เขาก็เริ่ม ดูสวยขึ้นครับต้นทุเรียนต้นนี้ พาดูบรรยากาศครับในสวนตอนเช้าๆนะครับ อากาศก็จะค่อนข้างเย็นนะครับตอนเช้านะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีต้น อินทผลัมครับ แซมอยู่ ด้านข้างครับสวนมะนาว ต้นอินทผลัมก็ครบสี่ปีแล้วนะครับ เพิ่งแทงจันทร์ออกมาต้นเดียวนะครับ แทงออกมาก็เป็นตัวผู้ ครับยังไม่เจอต้นตัวเมียนะครับเป็นแบบเพาะเมล็ดนะครับ นี่ต้นเริ่มโตแล้วครับอินทผลัมนะครับ ส่วนต้นทุเรียนต้นนี้นะครับตอนแรกนะครับสวยมากๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับโดนเพี้ยเล่นงานนะครับ เพี้ยไฟนะครับ ลายแดง ครับถ้าเขาแตกยอดออกมาเขาก็จะใบหงิกใบงอครับ โดน ศัตรูพืชเล่นงานนะครับ ก็ค่อยๆดูแลกันไปนะครับ ก็ติดตั้งระบบน้ำให้นะครับ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองตัดยอดดูนะครับเพื่อช่วยให้กิ่งข้างเขา ได้เจริญเติบโตได้ขยายออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัด ยอด นะครับด้านบน นะครับตัดยอดด้านบนออกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นความภูมิใจของสวนเราเลยนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ เนี่ยต้นสูงใหญ่สวยนะครับต้นนี้ เป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับ เป็นพันธุ์ก้านยาว เดี๋ยวนี้เราจะมาตัดยอดกันนะครับเพื่อไม่ให้เขาสูงจนเกินไปนะครับเพื่อเขาจะได้ นำสารอาหารมาหล่อเลี้ยง นะครับในส่วนของ ด้านข้างนะครับให้เขาขยายออกนะครับ นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆนะครับ ต้นนี้จะสวยกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ ต้นใหญ่ต้นโตแล้วนะครับ จะสูงกว่าต้นมะนาวแล้ว ครับพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่ ใบเขียวเข้ม ยอดก็ แตกออกตลอดเวลานะครับ ต้นนี้จะสวยกว่าเพื่อนนะครับอายุเท่ากันนะครับอายุเท่ากัน กับสองต้นแรกแต่ต้นนี้ สวยกว่าเพื่อนนะครับ น่ารักน่าลุ้นกว่าเพื่อนนะครับมีโอกาสที่จะได้เห็นลูกกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทุเรียนก็อายุ จะเข้าสี่ปีแล้วนะครับ จะเข้าสี่ปีแล้ว วันแม่ปีนี้ก็ครบสี่ปีแล้วครับทุเรียนนะครับ นะครับสวยมากครับต้นนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ